กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำหรือเปล่า กรรมก็คือคนที่ได้รับกรรม หลายๆคนคงเข้าใจเป็นแบบนี้ใช่แล้ว วันนี้เรามาเข้าใจเรื่องของกรรมกันว่า ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงกรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า กรรมก็คือภพคือผืนนา มีผัสสะเป็นแดนเกิด กรรมคือภพคือผืนนาเนี่ยมีผัสสะเป็นแดนเกิดเนี่ยคำว่าผัสสะก็คือการได้ที่เราได้สัมผัส พระพุทธเจ้าเนี่ยได้กล่าวถึงเรื่องของกรรมเนี่ยได้อย่างละเอียด คือได้ตรัสว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลเนี่ยควรจะต้องทราบ นิยามของคำว่ากรรมที่พระศาสดาทรงบัญญัติก็คือ เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม กรรมอันบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำด้วยกาย วาจา ใจ ดังนั้นกรรมทางใดที่กระทำโดยไม่เจตนาเนี่ยย่อมไม่มี ได้ยินไหมครับว่า เวลาเราแผ่อุทิศบุญกุศล อาจจะมีบางคนก็จะบอกว่า ขออุทิศบุญกุศลให้กับกรรมทั้งที่เจตนาและไม่ได้เจตนา อันเนี้ยคำสอนพระพุทธเจ้าได้บอกว่า กรรมเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเท่านั้น ไอ้ที่เราไม่เจตนาเนี่ยไม่ได้เป็นกรรมครับ ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้เจตนาแล้วเป็นกรรมเนี่ยลองคิดนะ แต่ละวันเนี่ยเราคงไปผัสสะหรือว่าไปสัมผัส สิ่งที่เราไม่แตะต้องไม่ได้เจตนาเนี่ยก็คือ เราอาจจะขับรถไปเหยียบพวกมดไม่รู้ตายไม่รู้กี่ตัว ขับรถตอนกลางคืนแมลงเม่าบินชนรถเราเนี่ยตายไม่รู้กี่ตัว นกบินเข้ามาตัดหน้ารถเรา ซึ่งเราไม่ได้เจตนาครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าคิดว่าเป็นกรรม ก็คงจะเป็นกรรมแบบอยู่กับเรา โอ้โห นับไม่ถ้วนเท่านั้น แต่แต่ละวันเราทำกรรมแบบเหล่านี้ไป ฉะนั้นมาเข้าใจใหม่นะว่า กรรมจะเกิดขึ้น เกิดจากการผัสสะคือสัมผัสได้ก็คือ การเจตนาเท่านั้น นี่คือพระพุทธเจ้าได้บอกไว้ อย่าไปคิดมากในเรื่องของว่า เวลาเราไปเหยียบไปชนโดยที่ไม่ได้เจตนา อย่างเงี้ย ถือว่าไม่เป็นกรรม ได้กล่าวต่อไปว่าผัสสะคือการสัมผัสเนี่ยเป็นแดนเกิดของกรรม เหตุเป็นแดนเกิดของกรรมก็คือผัสสะ และความดับของกรรมก็คือการดับแห่งผัสสะคือการได้ไม่ได้ไปสัมผัสเหล่านั้นคำว่าผัสสะคือสัมผัสนะอาศัยอะไรเอ่ยอาศัยด้วยตาหนึ่งอาศัยด้วยรูปหนึ่ง จึงเกิดจักขุวิญญาณ จักขุก็คือตาเป็นต้น การถึงพร้อมด้วยธรรมสามประการนี้จึงเรียกว่าจักขุสัมผัสหรือผัสสะทางตาเป็นต้น มาดูถึงว่า วิญญาณหกอันได้แก่อะไรบ้าง มีจักขุวิญญาณรู้แจ้งทางตา โสตวิญญาณรู้แจ้งทางหู ฆานวิญญาณรู้แจ้งทางจมูก ชิวหาวิญญาณเนี่ยรู้แจ้งทางลิ้น กายวิญญาณรู้แจ้งทางสัมผัสทางกาย มโนวิญญาณ รู้แจ้งทางธรรมารมณ์เวทนาสัญญาและสังขาร เมื่อวิญญาณใดนี้ ย่อมมีที่ตั้งอาศัย การจะบัญญัติซึ่งการมาการไปการจุติการอุบัติ ของวิญญาณใดๆโดยเว้นจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเหล่านี้ เวทนาสัญญาสังขารนั้นนะไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ กรรมคือภพ วิญญาณใดอาศัยรูปตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย มีนันทิ คำว่านันทิก็คือความเพลิน เป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ เนี่ยพระพุทธองค์ได้ตรัสกล่าวอย่างนี้ สิ่งที่วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยเนี่ย พระศาสดาทรงเรียกนั้นว่าภพ ภพก็คือสถานที่เกิดของวิญญาณ หรืออารมณ์เป็นที่ตั้ง ที่อยู่ของวิญญาณเนี่ย อันได้แก่อะไรบ้างได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขาร รวมเรียกภพเหล่านี้ว่านามรูป เมื่อวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในภพแล้วเนี่ย กล่าวว่า ความมีภพได้เกิดขึ้นแล้ว ตอนที่วิญญาณเนี่ยที่ยังไม่ได้เกิดเข้าไปตั้งอาศัยภพเนี่ย ก็มีของมันอยู่แล้วอย่างนั้นมาบอกว่า นี้เขาเรียกว่า สถานที่เกิดของวิญญาณเท่านั้น แต่พอวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยอยู่ นี้เรียกบัญญัติใหม่ว่า ความมีภพได้เกิดขึ้นแล้ว นั่นคือ วิญญาณที่ตั้งอยู่ได้เนี่ยเจริญงอกงามอยู่ได้เนี่ย มีอยู่ในที่ใดๆการก้าวลงแห่งนามรูป นามรูปมี รูปเวทนาสัญญาสังขารนี้ ก็มีอยู่ในที่นั้นๆวิญญาณย่อมตั้งอาศัยในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เมื่อมีความน้อมไปในหาภพใดแล้วเมื่อการก้าวลงแห่งนามรูปมีอยู่ในที่ใด การเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีอยู่ในที่นั้น การเจริญแห่งสังขารทั้งหลายเนี่ยมีอยู่ในที่ใดการบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมี เมื่อบุคคลคิดถึงสิ่งใดอยู่หมายความว่าเจตนาดำริถึงสิ่งใดอยู่เนี่ย และมีใจฝังลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว การก้าวลงสู่ภพย่อมมี กรรมคืออะไร พระองค์เนี่ยได้เปรียบเทียบถึงกรรมเปรียบเสมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเสมือนเมล็ดพืช พระองค์ทรงอุปมาอย่างนี้ว่า เมล็ดพืชเนี่ยก็เปรียบเหมือนวิญญาณ ผืนนาก็เปรียบเหมือนภพ น้ำก็เปรียบเหมือนนันทิและราคะ เมื่อเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาเปรียบเสมือนวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในภพ เมล็ดพืชย่อมถึงความเจริญงอกงามได้ด้วยน้ำ เปรียบเหมือนวิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ด้วยความกำหนัดและความเพลิน คำว่านันทิและราคะนี่ก็คือ นันทิคือความเพลิน ราคะคือความกำหนัดนั่นเอง ต่อมาในส่วนหนึ่งของการอุปมาพระองค์ได้อุปมาว่า เมล็ดพืชก็เปรียบเหมือนวิญญาณ เนื้อนาเปรียบเหมือนกรรม ยางในเมล็ดพืชเปรียบเหมือนตัณหา เมล็ดพืชตกลงในพื้นเนื้อนา เปรียบได้กับวิญญาณตั้งอยู่อาศัยในกรรม เมล็ดพืชถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ด้วยยางในเมล็ดพืช เปรียบเหมือนกับตัณหาเป็นเชื้อแห่งการเกิดขึ้นใหม่ ชื่อว่าความมีภพเกิดขึ้น ดังนั้น กรรมเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ของวิญญาณ ก็คือภพอันเป็นที่วิญญาณตั้งอาศัยอยู่ได้ พูดง่ายๆก็คือกรรมก็คือภพนั่นเอง เช่น ตาไปเห็นรูปเนี่ยนะ วิญญาณทางตาเข้าไปเกลือกกลั้วอยู่ในรูป อันเป็นวิสัยที่เราจะพึงรู้แจ้งด้วยตาแล้ว กล่าวว่าวิญญาณเราอาศัยรูปตั้งอยู่ รูปคือภพของวิญญาณ และการเกิดขึ้นใหม่ของภพนั้นเรียกว่ากรรม กรรมใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย กรรมเก่ากรรมใหม่มันเป็นยังไงนะ พระองค์ได้ตรัสถึงเรื่องของกรรมไว้ว่า กรรมเก่ากรรมใหม่เนี่ย กรรมนั้นแบ่งได้เป็นกรรมเก่าอันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ เป็นกรรมเก่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งได้ เป็นสิ่งที่มีปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ แล้วทีนี้มาดูกรรมใหม่ว่า กรรมใหม่อันได้แก่ผัสสะคือการสัมผัส เป็นเหตุเกิดของกรรมใหม่ การประจวบพร้อมด้วยองค์สามนี้เรียกว่าสัมผัส เช่น เราไปสัมผัส ตาไปเห็นรูป หากจักขุวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยเข้าไปเกือกกลั้วอยู่ในรูป อันเป็นวิสัยที่จะรู้ได้ด้วยตาแล้วเนี่ย ผัสสะทางตาย่อมเกิดขึ้น อย่างแน่นอน อันนี้คือกรรมใหม่ที่เราได้สร้างขึ้นเราไปเห็นสิ่งที่สวยงาม กรรมได้เกิดขึ้น เห็นสิ่งที่สวยงามนี่คือกรรมละ กรรมสัมผัสทางตาไง มีกรณีที่ตามองเห็นรูปแต่วิญญาณจิตหรือมโนเนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ในคลองแห่งจักษุเนี่ย ผัสสะย่อมไม่เกิดการหมายรู้ทางตาไม่มีขาดจักษุวิญญาณจึงไม่ถึงการประชุมพร้อมด้วยองค์สาม เพราะมีผัสสะ จึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาจึงมีอุปทานเพราะมีอุปทานจึงมีภพ มีภพก็คือกรรมนั่นเอง เพราะมีภพชาติชรามรณะย่อมมี ดังนั้น การปรากฏแห่งวิญญาณใด มีใดที่ใด ชื่อว่าการปรากฏแห่งภพก็คือกรรม ชาติชรามรณะย่อมมีในที่นั้น ความดับไปแห่งกรรม มีได้เพราะความดับไปแห่งผัสสะ พิจารณาการ เกิดขึ้นแห่งผัสสะนั้นอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพย่อมมี เพราะอาศัยการน้อมไปแห่งวิญญาณด้วยอาศัยตัณหานี้ใด อันทำความเกิดใหม่ให้เป็นปกติ เป็นไปกันกับด้วยความกำหนัดราคะ เพราะความเพลินนั้นที่มักเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์เขาเรียกว่ากรรมหรือภพนั่นเองเมื่อเรารู้เรื่องกรรมแล้วเนี่ยวิธีดับกรรม พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ยังไง หากจะดับกรรมก็คือภพอันทำความเกิดใหม่ ก็ต้องดับที่ผัสสะผัสสะคือการสัมผัส คือเหตุของกรรมนั่นเองพระองค์ได้บอกว่า เธอย่อมกระจายเสียให้ทุกวิธีพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงให้กระจายเสียซึ่งผัสสะ ให้พิจารณาเห็นองค์ประกอบทั้งสามนั้น อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ดับลงไปได้ไม่ใช่ตัวตน ที่แท้จริงคือสิ่งที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นเป็นผัสสะ เป็นของที่ไม่เที่ยง แล้วผัสสะจะเป็นของเที่ยงแต่ไหน และสิ่งที่เป็นผลตามมาจากผัสสะเนี่ยเป็นปัจจัยก็ย่อมเป็นของไม่เที่ยง มรรควิธีที่จะเป็นไปเพื่อดับกรรมเนี่ยพระองค์ได้ตรัสว่าการพิจารณาสิ่งที่ประจวบกันพร้อมเป็นผัสสะเนี่ยได้แก่ สังขารทั้งหลายรูปเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนนั้น จะต้องเป็นผู้ที่เห็นซึ่งอริยสัจสี่คือ การเกิดขึ้นและดับไปของสังขารทั้งหลาย เช่น เห็นความเกิดและดับของในจักษุ ในจักขุวิญญาณ ในธรรมที่รู้ได้ด้วยจักขุวิญญาณ เมื่อเห็นตรงตามที่เป็นจริงอยู่อย่างนี้แล้ว จึงพิจารณาเห็นจักษุ จักขุวิญญาณ และธรรมที่รู้ได้ด้วยจักขุวิญญาณว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ปฏิปทานี้เป็นความดับไม่เหลือซึ่งสักกายะ คืออุปทานในขันธ์ทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งอุปทาน เมื่อเห็นด้วยปัญญา ตรงตามที่เป็นจริงอยู่อย่างนี้แล้ว ธาตุขันธ์อายตนะมีอยู่ประมาณเท่าใด ย่อมไม่มั่นหมายซึ่งธาตุขันธ์อายตนะนั้น ย่อมไม่มั่นหมายในขันธ์ธาตุอายตนะนั้น ย่อมไม่มั่นหมายโดยความเป็นธาตุขันธ์อายตนะนั้น และย่อมไม่มั่นหมายธาตุขันธ์อายตนะนั้นว่า ของเรา นี่เป็นปฏิปทาเพื่อเพิกถอนความมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง เมื่อราคะที่มีอยู่ในรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ อันบุคคลละได้แล้ว วิญญาณย่อมไม่มีที่ตั้งอาศัย ก็ไม่เจริญงอกงาม ดับลงไปได้ เพราะไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง เมื่อวิญญาณไม่มีที่อยู่ในที่ใดอาศัย การก้าวลงแห่งนามรูปย่อมดับไปในที่นั้น ที่ใดที่ไม่มีวิญญาณและนามรูป ที่นั่นคือความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลาย เป็นความดับไปไม่เหลือแห่งทุกข์ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการดับแห่งกรรม แนวทางของการดับกรรม อาจจะเป็นภาษาที่พระองค์ได้พูดมาเนี่ย เราอาจจะต้องใคร่ครวญพิจารณาบ่อยๆ หรือฟังบ่อยๆ ครับ เพื่อจะให้เกิดเข้าใจถึงการรับรู้ถึงธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยมีความลึกซึ้งเพียงใด ฟังได้หลายรอบ เราจะได้เกิดอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือปาฏิหาริย์จากการได้ฟังคำของพระพุทธองค์นั่นเอง วิธีการดับกรรม กรรมเกิดจากอะไร ก็มีด้วยประการฉะนี้ที่แนวทางของพุทธองค์ได้ตรัสไว้